คุณเคยได้ยินประโยคคลาสสิกประโยคนี้ไหมคะ รีบโอนให้ลูกไปเถอะ จะได้หมดห่วง เดี๋ยวตายไปพี่น้องจะตีกันแย่งสมบัติ หรือบางทีลูกหลานก็มาอ้อนวอนว่า โอนให้หนูเถอะแม่ จะได้เอาไปค้ำประกันทำธุรกิจ เดี๋ยวหนูเลี้ยงแม่เอง คำพูดเหล่านี้ฟังดูมีเหตุผลและเต็มไปด้วยความหวังดีใช่ไหมคะ แต่คุณทราบไหมคะว่า ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหน้าบัลลังก์ศาลหรือตามมูลนิธิช่วยเหลือคนชรา คดีความที่น่าสลดใจที่สุด ไม่ใช่เรื่องคนอื่นมาโกงเรา แต่เป็นเรื่องของพ่อแม่ที่โอนทรัพย์สินให้ลูกจนหมดตัว แล้วถูกทอดทิ้งให้ลำบากในบั้นปลายชีวิต ลองหลับตาจินตนาการตามเราดูนะคะ สมมุติว่าชีวิตของคุณคือบ้านหลังหนึ่ง ที่คุณสร้างมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายทั้งชีวิต บ้านหลังนี้คือความปลอดภัย คือที่ซุกหัวนอน คืออำนาจในการตัดสินใจว่าเราจะตื่นกี่โมง จะกินอะไร หรือจะปลูกต้นไม้ตรงไหน วันหนึ่ง ด้วยความรักและความไว้วางใจ คุณตัดสินใจมอบกุญแจดอกเดียวของบ้านหลังนี้ให้กับลูก แล้วเปลี่ยนชื่อเจ้าของบ้านเป็นชื่อลูก โดยหวังว่าเขาจะให้คุณพักอาศัยอยู่อย่างมีความสุขเหมือนเดิม แต่หารู้ไม่ว่า ทันทีที่คุณยื่นกุญแจดอกนั้นให้ไป สถานะของคุณเปลี่ยนจากเจ้าบ้าน กลายเป็นผู้อาศัยทันที ตอนแรก ๆ ลูกอาจจะยังน่ารัก ยังดูแลดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฤดูกาลเปลี่ยน คนข้างกายลูกเปลี่ยน หรือลูกมีปัญหาหนี้สิน บ้านที่คุณเคยคิดว่าเป็นของคุณ อาจจะถูกเอาไปจำนอง ถูกขายทอดตลาด หรือเลวร้ายที่สุด คุณอาจจะเริ่มรู้สึกอึดอัดใจ เหมือนเป็นส่วนเกินในบ้านที่ตัวเองสร้างมากับมือ จะพูดอะไรก็เกรงใจ จะขยับตัวก็กลัวลูกรำคาญ นี่คือความรู้สึกที่เจ็บปวดที่สุด ยิ่งกว่าการไม่มีบ้านอยู่ คือมีบ้านแต่ไม่มีที่ยืน เราเข้าใจดีค่ะว่า พ่อแม่ทุกคนรักลูก และไม่อยากให้ลูกลำบาก หรือไม่อยากให้ลูกทะเลาะกันในวันที่เราจากไป ความกังวลเหล่านี้เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น และความกลัว กลัวความไม่แน่นอนในอนาคต แต่เราลืมมองความจริงข้อหนึ่งตามหลักธรรมดาของโลกไปว่า จิตใจคนนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันนี้ลูกกตัญญู แต่วันหน้าเมื่อมีปัจจัยอื่นเข้ามาบีบคั้น ความกตัญญูอาจจะไม่สามารถเอาชนะความจำเป็นเรื่องเงินทองได้ การวางแผนมรดกที่ผิดพลาด เปรียบเสมือนการที่เราถอดเสื้อเกราะป้องกันตัวออก แล้วยื่นให้คนอื่นถือไว้ โดยหวังว่าเขาจะเอามาห่มให้เราในวันที่หนาวเหน็บ ซึ่งเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงเกินไปสำหรับชีวิตในวัยเกษียณค่ะ วันนี้รายการคุยกับใจทุกวัน จึงอยากชวนคุณมาตั้งสติ และพิจารณาเรื่องนี้กันอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่คุณจะจรดปากกาเซ็นชื่อโอนทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายในชีวิตออกไป เราไม่ได้บอกให้คุณไม่รักลูก แต่เรารักคุณและอยากให้คุณรักตัวเองให้มากพอ ที่จะมีความมั่นคงไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของลมหายใจค่ะ ในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปพบกับความจริง 3 ข้อ ที่จะช่วยเตือนสติ และทางออกที่สวยงามกว่าการโอนให้ตอนเป็น เพื่อให้คุณจากไปอย่างผู้ให้ ไม่ใช่จากไปอย่างผู้สูญเสียค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น และเข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อแม่จริงๆ วันนี้เราอยากพาคุณไปรู้จักกับป้านิด หญิงวัย 65 ปี ผู้ซึ่งกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญของชีวิต ในมือของป้านิดกำโฉนดที่ดินผืนสุดท้ายแน่นจนเหงื่อซึม ลูกชายคนเดียวเพิ่งมาขอร้องให้เธอโอนที่ดินแปลงนี้ให้ เพื่อจะเอาไปกู้เงินมาขยายกิจการร้านอาหาร โดยสัญญาว่าถ้ากิจการดีจะเลี้ยงดูแม่ให้อยู่สุขสบายไปตลอดชาติ ป้านิดใจอ่อน รักลูกก็รัก กลัวลูกจะลำบากก็กลัว แต่ลึกๆในใจกลับมีความรู้สึกโหวงโหวง เหมือนกำลังจะก้าวพลาดลงเหว ด้วยความกลัดกลุ้ม ป้านิดจึงตัดสินใจแวะไปที่ชมรมผู้สูงอายุท้ายหมู่บ้าน เพื่อขอคำปรึกษาจากลุงมั่น อดีตทนายความอาวุโสวัย 75 ปี ผู้ที่ผ่านการว่าความคดีมรดกเลือดมานับไม่ถ้วน และปัจจุบันหันหน้าเข้าหาธรรมะ ใช้ชีวิตอย่างสมถะ และเป็นที่พึ่งทางปัญญาให้กับลูกหลานในชุมชน ลุงมั่นนั่งจิบชาร้อนอยู่ใต้ร่มไม้ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม แต่แววตาคมกริบ เพียงแค่ป้านิดเอ่ยปากเล่าเรื่องราวให้ฟังจบ ลุงมั่นก็วางถ้วยชาลงช้าๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่นว่า แม่นิดเอ๋ย ปากกาที่อยู่ในมือแม่ตอนนี้ มันหนักยิ่งกว่าจอบเสียมที่แม่เคยถือมาทั้งชีวิตนะ เพราะถ้าจรดปากกาเซ็นลงไปแล้ว มันลบไม่ได้ และมันอาจจะเปลี่ยนแม่จากร่มโพธิ์ร่มไทรให้กลายเป็นเพียงไม้แก่ที่รอกาฝากมาเกาะกิน ลุงมั่นไม่ได้ห้ามเพราะใจแคบ แต่แกกำลังจะมอบคาถาป้องกันตัว 3 ข้อ ที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ทั้งชีวิตและหลักธรรม เพื่อให้ป้านิดและพวกเราทุกคนได้ฉุกคิด โดยแกเปรียบเปรยให้ฟังอย่างน่าสนใจว่า ชีวิตคนแก่อย่างเรา มันเหมือนคนขับรถที่กำลังจะถึงปลายทาง ตราบใดที่เรายังกำพวงมาลัยไว้เอง เราจะเลี้ยวไปไหน จะจอดตรงไหนก็ได้ ลูกหลานก็นั่งสบาย แต่ถ้าวันไหนเรายื่นพวงมาลัยให้ลูกไปถือ แล้วเราย้ายไปนั่งเบาะหลัง วันนั้นแหละ เราจะไม่มีสิทธิ์เลือกเส้นทางอีกต่อไป เขาจะพาเราไปลงเหว หรือจะจอดทิ้งเราไว้ข้างทาง เราก็ทำได้แค่นั่งมองตาปริบๆ สิ่งที่ลุงมั่นกำลังจะบอกกับป้านิดและพวกเราทุกคนในวันนี้ คือความจริง 3 ประการ ที่จะช่วยรักษาศักดิ์ศรี และความปลอดภัยในชีวิตของคุณให้มั่นคงที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีงามของครอบครัว ไม่ให้แตกหักเพราะเรื่องผลประโยชน์ เรามาฟังกันค่ะว่า เหตุผลสำคัญ 3 ข้อที่ลุงมั่นเตือนไว้ มีอะไรบ้าง
บรรยากาศใต้ร่มไม้ใหญ่เริ่มสงบลง เหลือเพียงเสียงนกร้องแว่วมาไกลๆ ลุงมั่นขยับเก้าอี้ไม้ไผ่ให้หันหน้าเข้าหาป้านิด แววตาของแกเต็มไปด้วยความเมตตา แต่ก็แฝงไว้ด้วยความจริงจังแบบผู้ที่ผ่านโลกมามาก แกเริ่มต้นเปิดประเด็นแรกด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่ชวนให้คิดตาม ข้อที่หนึ่งนะแม่นิด จำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่า อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน แต่การโอนชื่อเป็นเรื่องถาวร ป้านิดได้ฟังก็รีบแย้งขึ้นมาทันทีด้วยความรักลูก แต่ลุง เจ้าเก่งลูกชายฉันมันเป็นคนดีนะ มันกตัญญูไม่เคยเกเรเลย มันสาบานกับฉันแล้วว่าจะเลี้ยงดูฉันอย่างดี ฉันเชื่อใจลูกนะลุง ลุงมั่นพยักหน้าเข้าใจ ยิ้มละไมก่อนจะตอบกลับ ฉันเชื่อว่าวันนี้เจ้าเก่งมันเป็นคนดี และมันก็ตั้งใจดีจริงๆ แต่แม่นิดเอ๋ย ใจคนก็เหมือนน้ำ มันไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของสถานการณ์เสมอ วันนี้ลูกรักเรา แต่ถ้าวันหน้าธุรกิจมันเจ๊งล่ะ ถ้าวันหน้าเมียมันไม่พอใจล่ะ หรือถ้ามันเกิดอุบัติเหตุตายก่อนเราล่ะ ที่ดินที่เราโอนให้มันไปแล้ว ก็จะตกเป็นมรดกของลูกเมียมันทันที ถึงตอนนั้นอำนาจการตัดสินใจจะไม่ได้อยู่ที่ลูกชายเราแล้วนะ แต่อยู่ที่สะใภ้หรือเจ้าหนี้ของลูก ลุงมั่นชี้ไปที่ร่มคันเก่าที่วางอยู่ข้างตัว เปรียบเหมือนแม่มีร่มอยู่คันหนึ่ง ตอนนี้ฝนยังไม่ตก แม่ยื่นร่มให้ลูกถือไว้ แล้วบอกว่า เดี๋ยวฝนตกกางให้แม่ด้วยนะ ลูกก็รับปากดิบดี แต่พอพายุมาจริงๆ ลมแรง ฝนสาด ลูกอาจจะจำเป็นต้องวิ่งเอาร่มไปกางให้ลูกเมียเขาก่อน หรือร่มอาจจะปลิวหายไปกับพายุหนี้สิน ถึงตอนนั้นแม่จะยืนเปียกปอนหนาวสั่นตะโกนเรียกให้เขามากาง เขาก็อาจจะไม่ได้ยิน หรือได้ยินแต่ก็ช่วยไม่ได้ สู้แม่ถือร่มไว้เอง พอฝนตก แม่ก็กางให้ตัวเอง แล้วยังกางเผื่อแผ่ให้ลูกหลานเข้ามาหลบได้ด้วย แบบนี้ไม่อุ่นใจกว่าหรือ ป้านิดนั่งนิ่ง ภาพความจริงเริ่มฉายชัดในหัว เธอลืมนึกไปเลยว่าชีวิตลูกอาจมีมรสุมที่พัดพาให้เขาผิดคำสัญญาได้โดยไม่ตั้งใจ นี่คือความจริงข้อแรกนะแม่ ลุงมั่นสรุป ทรัพย์สินที่เป็นชื่อเราคือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด ตราบใดที่เรายังมีชื่อเป็นเจ้าของ ใครหน้าไหนก็มาไล่เราไม่ได้ แต่ถ้าโอนไปแล้ว แม้แต่จะเดินเด็ดพริกในสวนที่เราปลูกเอง ยังต้องเกรงใจเขาเลย ลุงมั่นเว้นจังหวะให้ป้านิดได้ไตร่ตรองครู่หนึ่ง ก่อนจะเริ่มพูดถึงประเด็นถัดมา ข้อที่สอง ข้อนี้อาจจะฟังดูเจ็บปวดหน่อยนะแม่นิด แต่มันคือสัจธรรมของมนุษย์ นั่นคือ อำนาจเงินคือแม่เหล็กดึงดูดความเกรงใจ ป้านิดหน้าสลดลงเล็กน้อย ลุงหมายความว่าถ้าฉันไม่มีที่ดินแปลงนี้ ลูกหลานจะไม่รักฉันเหรอ ฉันไม่อยากใช้เงินซื้อความรักนะลุง มันดูน่าสมเพช ไม่ใช่การซื้อความรักหรอกแม่ ลุงมั่นรีบอธิบายด้วยความอ่อนโยน แต่มันคือการรักษาดุลอำนาจในความสัมพันธ์ ธรรมชาติของเรามักจะเห็นค่าของสิ่งที่ยังไม่ได้มา มากกว่าสิ่งที่ได้มาแล้วเสมอ ลองนึกดูสิ ชาวสวนที่เลี้ยงไก่ไว้กินไข่ ตราบใดที่ไก่มันยังออกไข่ทองคำให้ทุกวัน เจ้าของก็จะดูแลอย่างดี ข้าวเปลือกไม่ให้ขาด ยุงไม่ให้ไต่ แต่ถ้าวันหนึ่งเราผ่าท้องไก่ เอาไข่ทองคำทั้งหมดออกมาให้ทีเดียว ไก่ตัวนั้นก็จะหมดประโยชน์ทันที อาจจะถูกปล่อยทิ้งขว้าง หรือกลายเป็นต้มยำไปเสียก่อน ทรัพย์สินของแม่ก็เหมือนไข่ทองคำ ถ้าแม่เก็บไว้ ค่อยๆแบ่งถ่ายกิน หรือบอกลูกว่า ใครดูแลแม่ดี คนนั้นจะได้ส่วนนี้ไปในพินัยกรรม เชื่อเถอะว่าลูกหลานจะหมั่นมาเยี่ยมเยียน จะคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ไม่ใช่เพราะเขาหน้าเงินนะ แต่มันเป็นแรงจูงใจตามธรรมชาติ มันทำให้เขามีเป้าหมายในการทำดี แต่ถ้าแม่ยกให้หมดตอนนี้ แม่ก็จะกลายเป็นแค่คนแก่คนหนึ่งที่รอเงินเดือนจากลูก จากผู้ให้กลายเป็นผู้ขอ ศักดิ์ศรีมันต่างกันเยอะนะแม่ ป้านิดถอนหายใจยาว ยอมรับความจริงข้อนี้อย่างจำนน จริงของลุง ขนาดหลานตัวเล็กๆ เวลาฉันมีขนม มันยังวิ่งมาหา พอขนมหมด มันก็วิ่งไปเล่นที่อื่น
มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่3ลุงมั่นขยับตัวเข้ามาใกล้ขึ้น สีหน้าจริงจังที่สุด กฎหมายให้แล้ว เอาคืนยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา อ้าว ก็เขาบอกว่าถ้าลูกเนรคุณเราฟ้องเอาคืนได้ไม่ใช่เหรอจ๊ะลุง ปานิดถามด้วยความสงสัย ลุงมั่นส่ายหน้าช้าๆ นั่นมันทฤษฎีแม่เอ้ย แต่ในทางปฏิบัติคำว่าเนรคุณในทางกฎหมายมันพิสูจน์ยากมากนะ แค่ลูกไม่มาดูแล ไม่ให้เงินใช้ พูดจาไม่ดี ด่าทอแม่ บางทียังไม่เข้าข่ายเนรคุณร้ายแรงถึงท่านถอนคืนการให้ได้เลยนะ เว้นแต่เขาจะทำร้ายร่างกายแม่สาหัส หรือทำให้แม่เสียชื่อเสียงอย่างรุนแรง ซึ่งต้องไปฟ้องศาล ต้องจ้างทนาย ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลตอนแก่ แม่ไหวเหรอที่จะไปยืนชี้หน้าด่าลูกตัวเองในศาลเพื่อให้ได้สมบัติคืนน่ะ แค่คิดก็ช้ำใจตายแล้ว ทางที่ดีที่สุดนะแม่ ลุงมั่นแตะที่หลังมือป้านิดเบาๆ เพื่อให้กำลังใจ เปลี่ยนจากการโอนให้เป็นการทำพินัยกรรมดีกว่า การทำพินัยกรรมคือการแสดงเจตนาว่าเมื่อเราตายไปแล้ว ทรัพย์นี้จะเป็นของใคร ซึ่งข้อดีคือ วันนี้เราเขียนให้เขา ถ้าพรุ่งนี้เขาทำตัวไม่ดี หรือเขาทิ้งขว้างเรา เราก็ฉีกทิ้งแล้วเขียนใหม่ได้ตลอดเวลา โดยที่เขาไม่รู้ อำนาจยังอยู่ที่เรา 100% เหมือนกัปตันเรือที่กุมพังงาเรือไว้จนวินาทีสุดท้าย จะหันหัวเรือไปทางไหนก็ได้ตามใจเรา การทำพินัยกรรมช่วยตัดปัญหาพี่น้องทะเลาะกันได้เหมือนกัน ถ้าเราระบุให้ชัดเจน แถมยังปลอดภัยกับตัวเรามากกว่า จำไว้นะแม่ ให้เมื่อตาย สบายเมื่ออยู่ แต่ถ้าให้เมื่ออยู่อาจจะตรอมใจตาย คำพูดของลุงมั่นเหมือนแสงสว่างที่ส่องทะลุเมฆหมอกในใจป้านิด ความหนักอึ้งที่แบกมาตลอดทางเริ่มจางหายไป เธอเริ่มมองเห็นทางออกที่ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องกลัวลูกลำบาก และไม่ต้องกลัวตัวเองลำบากด้วย ฉันเข้าใจแล้วลุง ป้านิดยกมือไหว้ลุงมั่นด้วยความซาบซึ้ง ฉันเกือบจะทุบหม้อข้าวตัวเองทิ้งแล้วเชียว ถ้าไม่ได้ลุงเตือนสติ ฉันคงพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ลุงมั่นยิ้มรับ ดีแล้วแม่ กลับไปบอกลูกดีๆ ว่า แม่ตั้งใจเก็บไว้ให้เอ็งนั่นแหละ แต่แม่ขอถือไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ ถ้าเอ็งเดือดร้อนเรื่องเงินลงทุน เรามาหาวิธีอื่นกัน หรือเอาโฉนดไปกู้ธนาคารโดยแม่เป็นคนเซ็นค้ำให้ก็ได้ แต่ชื่อต้องยังเป็นของแม่ ถ้าลูกมันรักแม่จริง มันต้องเข้าใจ มันต้องห่วงความปลอดภัยของแม่มากกว่าเงินที่มันจะได้
หลังจากบทสนทนาที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาจบลง ป้านิดกราบลาลุงมั่นและเดินออกจากศาลาริมน้ำด้วยย่างก้าวที่มั่นคงกว่าตอนเดินเข้ามามาก ในมือของเธอยังคงกำโฉนดดินผืนเดิมไว้ แต่ความรู้สึกที่กำอยู่นั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่กำไว้ด้วยความกลัว กลัวลูกโกรธ กลัวอนาคต กลายเป็นกำไว้ด้วยความมั่นใจและตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเอง เธอรู้แล้วว่าโฉนดใบนี้ไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือลมหายใจ คือศักดิ์ศรี และคือหลักประกันที่จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่อย่างสง่างามไปจนวันสุดท้าย เรื่องราวของป้านิดและลุงมั่นในวันนี้ สอนให้เราเห็นความจริงที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของการใช้ชีวิตในวัยเกษียณค่ะ นั่นคือ ความรักลูกที่ถูกต้อง ต้องไม่ทำร้ายพ่อแม่ การเก็บทรัพย์สินไว้กับตัวจนวาระสุดท้าย ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว ไม่ใช่ความขี้เหนียว แต่มันคือการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพื่อไม่ให้เราต้องกลายเป็นภาระทางกายและทางใจของลูกหลาน ในวันที่เราไม่มีกำลังวังชา การที่เรายืนหยัดได้อย่างมั่นคง มีกินมีใช้ดูแลตัวเองได้ นั่นต่างหากคือของขวัญชิ้นล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกได้ เพราะเขาจะได้ไปใช้ชีวิตของเขาอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังกับเรา เราอยากให้คุณลองจินตนาการภาพสุดท้ายร่วมกันนะคะ เปรียบชีวิตของคุณตอนนี้เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา ให้ร่มเงาแก่นกกาและลูกหลาน การที่คุณเก็บที่ดินและทรัพย์สินไว้ ก็เหมือนกับการที่คุณรักษาระบบรากแก้วของตัวเอง ให้หยั่งลึกลงในดินอย่างมั่นคง ตราบใดที่รากยังแข็งแรง ดูดน้ำดูดอาหารได้เอง ต้นไม้นั้นก็จะยืนต้นตระหง่าน ผลิตดอกออกผล และให้ร่มเงาที่เย็นสบายแก่ทุกคนที่เข้ามาพักพิงได้ตลอดไป แต่หากวันใดที่คุณรีบตัดรากแก้วของตัวเองทิ้ง เพียงเพื่อจะเอาเนื้อไม้ไปแบ่งให้ต้นกล้าเล็กๆ ต้นไม้ใหญ่นั้นก็จะค่อยๆเฉาตาย และสุดท้าย แม้แต่เงาร่มไม้ก็จะไม่มีใครได้อาศัยอีกเลย ดังนั้นจงเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นอย่างสง่างามเถิดค่ะ ดูแลรากฐานของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วความสุข ความอบอุ่นจะส่งผ่านจากร่มเงาของคุณไปสู่ลูกหลานเองโดยธรรมชาติ ก่อนจากกันในวันนี้ เราอยากฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คุณได้ลองกลับไปคุยกับหัวใจตัวเองดูนะคะว่า ระหว่างการเป็นพ่อแม่ที่ให้จนหมดตัว แล้วต้องรอความเมตตา กับการเป็นพ่อแม่ที่พึ่งพาตัวเองได้ แล้วให้เมื่อพร้อม แบบไหนคือความรักที่ยั่งยืนกว่ากันสำหรับครอบครัวของคุณ คำตอบที่ได้อาจจะช่วยปลดล็อกความกังวลใจที่คุณแบกไว้มานานได้ค่ะ หากคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าได้สติ ได้มุมมองใหม่ๆ ในการวางแผนชีวิต อย่าลืมกดติดตามช่องคุยกับใจทุกวันไว้นะคะ เราจะมีเรื่องราวดีๆ ที่เป็นอาหารใจแบบนี้มาเสิร์ฟให้คุณฟังทุกวัน และหากคุณมีประสบการณ์เรื่องการจัดการมรดก หรือมีข้อคิดดีๆ อยากเตือนเพื่อนรุ่นราวคราวกัน สามารถพิมพ์แลกเปลี่ยนกันได้ในช่องแสดงความคิดเห็นเลยนะคะ ประสบการณ์ของคุณอาจจะเป็นเกราะป้องกันภัยให้เพื่อนๆ คนอื่นๆ ได้ สำหรับวันนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับการเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่แข็งแรง และภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองสร้างมานะคะ สวัสดีค่ะ